สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาสอนวิธีการทำมันบดแบบง่ายๆสไตล์เรานะคะ มาดูเลยจ้าว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนี่เลยจ้ามันบดเอ้ยมันนะคะเป็นมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งจ้ะ วันนี้ใช้หกหัวนะคะคือล้างเรียบร้อยแล้วล้างเอ่อผ่าแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีเนยค่ะเนยจะเป็นเนยสดเออจะเป็นเนยเค็มหรือเนยจืดก็ได้นะคะเผอิญว่าวันนี้มีเนยจืดเนาะ ถ้าเป็นเนยเค็มเราก็ลดปริมาณเกลือลงเวลาเราผสมนะทุกคน แล้วก็นี่เลยจ้าเกลือ พริกไทยค่ะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแล้วก็นมสดจ้าคือสูตรเราง่ายๆไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากไม่มีส่วนผสมเยอะนะคะทุกคนไปดูกันเลยจ้ะ ก่อนอื่นเราเอามันไปนึ่งก่อนนะคะทุกคน นึ่งมันให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามา เตรียมขั้นตอนต่อไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่า เสร็จแล้วจะ เป็นอย่างไรเดี๋ยวรอมันสุกก่อนนะคะทุกคน ก็มันฝรั่งของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะทุกคน ปิดเตา มาดูขั้นตอนต่อไปเลยจ้า เราเตรียมภาชนะนะคะเพื่อที่จะบดมันของเราเนาะ แทนแทนใส่เลยจ้า อุ้ย แล้วก็อุปกรณ์ของเราคือที่บดตัวบดนะคะจะเป็นลักษณะแบบไหนก็ได้นะอันนี้คือ บดเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย บดเลยร้อนๆนี่แหละค่ะ มันจะฟูดีมากเลย เคยทำให้สามี กินไปแล้วนะคะ <laughs> ครั้งหนึ่ง ตอนที่อยู่บน สามีร้องว้าวเลย <laughs> ที่จริงมันจะมีแบบว่ามันฝรั่งผงนะคะที่แบบเป็นสำเร็จแล้วเราแค่เอามาผสมน้ำแล้วก็ เนย แล้วก็นมก็ใช้ได้เลยนะคะแต่ว่า เราไม่ชอบแบบนั้นเนาะเราชอบแบบเรียวค่ะ <laughs> สดๆ ใส่เนยเลยค่ะ ใส่ตอนนี้นะคะทุกคนมันจะได้ละลายเนาะ นี่เลยจ้ะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ชั่งส่วนผสมให้ดูนะคะทุกคน เพราะว่า เราไม่มีตาชั่งอ่ะ เราเนยเนี่ย เนยสำหรับเนยนะคะ มันจะมีแบบว่า มันจะมีอัตราส่วนบอกอยู่นะคะว่า ห้าสิบ กรัม เราต้องแบ่งขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ในซองมันจะมีบอกเนาะ อันนี้คือเราเอา หนึ่งร้อย กรัม หนึ่งร้อย กรัมคือ ก็นั่นแหละค่ะ มันจะ มันก็จะได้แบบว่าครึ่งก้อนพอดีนะคะ นี่จ้ะ หอมเชียวค่ะ สูตรนี้คือ กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะทุกคน มันฝรั่งเราใช้หกหัวเนาะ หอมมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวนะ กล้องไม่ค่อยชัดนะคะ ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตกอ่ะ เนียนเลยค่ะ คลุกให้ทั่วให้เนียนเลยนะคะทุกคน แล้วก็นมจ้า แล้วก็กะก่อนนะคะทุกคน คือเรา เราไม่รู้ปริมาณที่แน่นอนนะคะ เราเอาตามที่สูตรที่เราทำกินประจำ เราจะใช้แบบมาตรการกะ กะเอานะคะ <laughs> เราจะไม่มีการตักตวง <laughs> สูตรสามีรักสามีหลง ใส่นมลงไปอีกค่ะ เอาให้หมดเลย ประมาณเกือบเต็มแก้วนี้ค่ะ ถ้วยชา สูตรผัวรักผัวหลง เชื่อว่าทุกคนก็ทำได้นะคะทุกคน มันไม่ได้ยากเลยเนาะ เห็นไหม เนียนเชียว เกลือนิดหน่อยค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนชาไหม ครึ่งช้อนชา ประมาณนี้ค่ะ ตามด้วยพริกไทยจ้าพริกไทยนี่ก็หมดแล้วนะเนี่ย อุ้ย <laughs> ก็โอเคไม่เป็นไร ตกใจหมดเลย มันหมดไงมันจะอยู่ตรงขอบมันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยขอบมัน ก็ผู้ใหญ่กิน ใส่เผ็ดได้ ถ้าเด็กกินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบเนาะ เห็นไหมคะทุกคน ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ ชิมรสเลยจ้ะ อืม อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ หอมเนย กลมกล่อม perfect เลยค่ะ perfect เลย ส่วนนี้ผัวรักผัวหลงนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟเลยจ้า ปกติแล้วจะเป็นคนไม่ค่อยชอบมันฝรั่งนะคะทุกคน มันบดจะไม่ค่อยเอาเลย แล้วก็มันฝรั่งจะเป็นคนไม่ค่อยชอบกินนะคะ สามีชิมแล้ว confirm แซ่บเวอร์ นางบอกว่าอร่อยมาก <laughs> นางไม่อยากออกกล้องนะคะ ชิมอีกครั้งหนึ่ง อืม ส่วนนี้ให้เต็มสิบจ้ะ มันหอมเนยนะคะทุกคน บวกกับละมุน อ่า แล้วก็ความนัว ความกลมกล่อมของเกลือนะคะ มันจะไม่เค็มเลย แต่ว่าอย่าใส่เยอะแล้วกัน แล้วก็จะมีแบบ ซ่าๆ เพราะว่าออกเผ็ดๆหน่อยจากพริกไทยนะคะ ยังไงก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กับอ่า นี่เลยจ้ะ มันบดง่ายๆสไตล์ ต่างแดน by Nunny NB. Channel ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ